เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังขับเคลื่อนยางพาราแปลงใหญ่ส่งผลให้ปีที่ผ่านมาจังหวัดตรังมีผลผลิตยางพาราต่อรายสูงสุดของภาคใต้และมีการต่อยอดธุรกิจในพื้นที่จังหวัดตรังโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังดำเนินการขับเคลื่อนยางพาราแปลงใหญ่โดยใช้หลักการบูรณาการจากทุกภาคส่วนกำหนดโซนนิ่งในการปลูกโดยให้เกษตรกรรวมกลุ่มและจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่โดยมีผู้จัดการแปลงเพื่อขับเคลื่อนการจัดทำแผนพัฒนาและแผนความต้องการของกลุ่มให้บรรลุเป้าหมาย5ด้านของแปลงใหญ่คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตการพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีและการจัดการด้านการตลาดนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าผลงานแปลงใหญ่ยางพาราตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันมีจำนวน 32 แปลงพื้นที่ 18,431 ไร่เกษตรกร 1,538 ครัวเรือนบรรลุเป้าหมายแปลงใหญ่ทั้ง 5 ด้านในการขับเคลื่อนแปลงใหญ่ดังกล่าวส่งผลให้ปี 2564 จังหวัดตรังมีผลผลิตยางพาราต่อรายสูงสุดของภาคใต้จำนวน 243 กิโลกรัมต่อรายต่อปีจากสถิติการเกษตรของประเทศไทยปี 2564 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนอกจากนี้แปลงใหญ่ยางพารายังได้มีการต่อยอดธุรกิจในพื้นที่เช่นการผลิตหมอนยางพารากรวยจราจรอุตสาหกรรมถุงมือยางทางการแพทย์การแปรรูปไม้ยางพาราส่งออกไปยังประเทศจีนและได้นำไปผลิตของเล่นไม้สำหรับเด็กที่ส่งออกไปทั่วโลกด้วยณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน